ประชาชาวไทย เทิดทูนชาติไว้รวมใจมันในเสรี
ครับ
เราเป็นไทยรวมใจสมานไมตรี
พี่น้องครับ เมื่อกี้เปิด อินเทอร์เน็ตดู ปรากฏว่ามีกระแสปลุกระดมอย่างหนัก จากทางเสื้อแดงเขา เขามีข้อกล่าวหาอยู่หลักๆอยู่สองข้อ ก็คือหนึ่ง รัฐบาลนั้นเข้ามาจากเลือกตั้ง แล้วศาลรัฐธรรมนูญแค่เก้าคนเนี่ยมาทำอย่างนี้ได้ยังไง พี่น้องจะตอบยังไงครับ ผมว่าเราตอบกันมานานแล้ว พี่น้องเสื้อแดง สิ่งที่พี่น้องกปปสไม่ต้องการเนี่ย เราไม่ต้องการ ที่จะเห็นเหี้ยออกมาจากหีบเลือกตั้งใช่ไหมครับ เอาละ เลือกตั้งมันก็ต้องมีคนเลวคนชั่วหลุดเข้ามาได้ แต่มันก็ต้องมีการตรวจสอบ ต้องมีศาลมีความถูกความผิด มันการเลือกตั้งชนะเลือกตั้งไม่ใช่ใบอนุญาตให้ทำอะไรก็ได้ แล้วที่เราไป ตั้งสัตยาธิษฐาน ในวันฉัตรมงคลนั้นล่ะ วันนั้นล่ะครับ คือวันที่เรายืนยัน ยืนยันว่าอำนาจต้องคู่กับธรรมะ เหมือนเช่นที่ได้ทรงตรัสไว้ ว่าการปกครองต้องปกครองโดยธรรมเพื่อประโยชน์ส่วนรวม เพราะฉะนั้น ทรราชเลือกตั้งที่ไม่รู้จักธรรมะเราต้องมีอำนาจที่จะไล่มันออกได้ใช่ไหมครับ แต่โอเค ก็ยังมีศาลคอยตรวจสอบมีปปชคอยตรวจ เพราะฉะนั้นคำตัดสินของศาลในวันนี้เนี่ย ก็เป็นการยืนยัน ว่าที่พวกเรายืนมาถึงทุกวันนี้ถูกต้องแล้ว เพราะฉะนั้นนี่ไม่ใช่เรื่องใครมาจากเลือกตั้งหรือไม่เลือกตั้ง นี่เป็นเรื่องว่ายอมรับไหมว่าที่ทำไปน่ะมันผิด ถ้ายังไม่เข้าใจก็ถามใหม่ๆถามใหม่ก็ได้ยอมรับไหมว่าพวกเองเชี่ย นี่ไม่นึกจะหยาบนะครับแต่มันเป็นคำที่สื่อได้ดี เขาเถียงต่อ อ้าวด่ากูเหรอ เร็วยังไงบอกมาสิก็ทำตามกฎหมายอ่ะ เอาละพี่น้องผมจะทำหน้าที่นี้สิบนาทีแล้วเดี๋ยว เชิญท่านอื่นมาต่ออย่างนี้ครับพี่น้อง เรื่องนี้เนี่ย มันเป็นเรื่อง ถ้าจะย้ายคุณถวิล เปลี่ยนสี ซึ่งตอนนี้มีคนเปลี่ยนนามสกุลแล้วเป็นว่าคุณถวิลเปลี่ยนนายก ก็ไม่เร็ว คุณถวิล เป็นเลขาสภาความมั่นคงแห่งชาติ การที่ ยิ่งลักษณ์ใช้อำนาจ ในฐานะหัวหน้ารัฐบาล เอาเลขาสมช.ขึ้นไปเป็นที่ปรึกษานายกลอยไปขึ้นไปข้างบนเนี่ยถามยิ่งลักษณ์ พิสูจน์ได้ไหมว่า นายกต้องการงานอย่างนี้จากคุณถวิลจริงๆเอามาแล้วเอามาใช้จริงๆศาลปกครองตัดสินไปแล้ว ไม่มีเหตุผลรองรับเลยในการที่เอาคุณถวิลขึ้นไปข้างบน นี่คือการกลั่นแกล้งการโยกย้ายใช้อำนาจโดยพลการ การที่ย้ายระดับอธิบดีขึ้นไปข้างบนนี่นะครับคุณต้องใช้งานเขาจริงๆไม่ใช่ต้องการย้ายเพื่อจะให้ตำแหน่งมันว่าง ไม่ใช่ ถามต่อ แล้วที่เอาวิเชียรเพชรโพสีจากผบตรข้ามสังกัด ข้ามกระทรวงทบวงกรม มาอยู่สำนักนายก มาอยู่สภาความมั่นคงแห่งชาติเนี่ยข้ามสังกัดมาเนี่ย หมอเนี่ยมันมีอะไรที่มันจะเป็นประโยชน์ ต่องานความมั่นคงของประเทศ ตอบสิ ตอบไม่ได้ ตอบไม่ได้ คุณจะย้ายคนข้ามสังกัดก็หมายว่าเขาคนนั้นน่ะจะเป็นประโยชน์จริงๆ ต้องการจะช่วยงานความมั่นคงการข่าวเก่งกาจวิเคราะห์เก่งกาจไม่มีแม้แต่น้อย วิเชียรเพชรโพสีไม่มีประสบการณ์งานความมั่นคงมาเลย คุณย้ายเขาทำไม คำตอบ ไม่ใช่เพราะอยากเอามาใช้ที่สมช.เพราะอยากให้ตำแหน่งผบตรมันว่าง นี่คือการ ใช้อำนาจ ผิดคันลอง แต่คุณถวิลข้างบนก็มีก็ผิดคันลองไม่มีเหตุมีผล ยอกวิเชียรไปอยู่สมช.ก็ไม่มีเหตุมีผล แล้วผบตรที่ว่างน่ะทำอะไร ตำแหน่งที่ว่างนั้นทำอะไร ก็เอาญาติพี่น้อง ของตนเองมานั่ง เพื่อจะคุมตำรวจทั้งประเทศ ยิ่งลักษณ์ ทักษิณ บ้านนี้เมืองนี้ ไม่ใช่ เอ ไอ เอส นะเว้ย ไม่ใช่บริษัทของพวกมึงนะจะบอกให้เฮ้ย ข้าราชการทั้งหลายเนี่ยเขาไม่ใช่ขี้ข้าเองนะเว้ย จะมาโยกมาย้ายเอาตามชอบมันไม่ได้ มันมีคันลองมีกฎหมายควบคุมอยู่ เพราะการที่ใช้อำนาจระดับสูงโดยผิดคันลอง ผิดวิถีทางที่มันควรจะเป็น เรามาอ้างกฎหมายหน้าตาลอยๆบอกผมทำตามกฎหมายแล้วใจของมึงถูกหรือผิดบอกกูสิวะ เป็นการใช้อำนาจผิดคันลอง วันวันนี้ศาลรัฐธรรมนูญท่านถึงชี้ ว่านี่เป็นการก้าวก่ายแทรกแซง โดยไม่มีเหตุผลส่วนรวมในทางนโยบายบริหารแผ่นดิน หากปล่อยให้ฝ่ายการเมือง ย้ายข้าราชการตามอำเภอใจเป็นหมูเป็นหมาโยกไปอย่างนี้เราก็เป็นบริษัท ไม่ได้บ้านเมืองไม่ใช่ของมึงนี่คือคำพิพากษาของศาล เท่านั้นเองครับ เฮ้ยเขาทำตามกฎหมาย ก็มีมติกตล.พลเอกโกวิทก็นำเสนอเข้าครม.วิเชียรก็แสดงความยินยอม ก็เข้าครม.ขอโทษ พี่น้อง นี่แหละคือปัญหา พี่น้องเคยเห็นไหมครับ คนที่ขับรถมาเจอไฟแดง กำลังต้องการจะเลี้ยวขวา ติดไฟแดง เลี้ยวไม่ได้ มันทำยังไง มันตรงไปข้างหน้า เลยไฟแดงพับมันยูเทิร์นกลับมาแล้วก็เลี้ยว อย่างที่ต้องการ ถูกไหม อย่างนี้ถูกไหม เขาไฟเขียวให้ตรงก็ต้องตรงจริงๆไม่ใช่ตรงเพื่อจะเลี้ยว มึงนะขี้โกงเอาเปรียบคนอื่นใช่ไม่ใช่ อย่ามาอ้างว่าทำถูกกฎหมายถูกกฎจราจร กฎหมายเขาไม่จำเป็นต้องเขียน ว่าใครเห็นไฟเขียวต้องตรงไปจริงๆห้ามยูเทิร์นกฎหมายเขาไม่ต้องเขียนอย่างนั้นเพราะเขาไม่นึกว่าจะมีคนเหี้ยอย่างนี้ก็ถึงไม่ได้เขียน มันอย่ามาอ้างกฎหมายครับ กฎหมายเป็นสิ่งสะท้อน ซึ่งความถูกต้องและความถูกต้องมันไม่ได้มีเท่าที่เขียนในกฎหมายเข้าใจไหมพี่น้องเสื้อแดงใช้สมองหน่อย เท่านั้นเองครับ เขาให้อำนาจแก้ไขรัฐธรรมนูญ รัฐธรรมนูญคือเครื่องมือตรวจสอบฝ่ายบริหาร ดันไปแก้ให้วุฒิสภาเป็นขี้ข้าสภาผู้แทนขี้ข้ารัฐบาล แล้วบอกทำได้ตามกฎหมาย ไม่ใช่ แก้รัฐธรรมนูญต้องไม่ใช่รื้อรัฐธรรมนูญ นี่คือการใช้อำนาจผิดครรลอง ผิดวิถีทางมาตลอดของระบอบทักษิณ อย่ามาพูดว่าถูกกฎหมาย ถามใจตัวเองดิ หลับตาไม่ต้องอ่านกฎหมายกูถามมึงตรงๆเนี่ยมึงทำถูกหรือเปล่าที่ทำเนี่ย ถูกหรือเปล่าเท่านั้น แล้วนายกไปแล้วไอ้เหลิมก็ไปแล้ว ไอ้ปึ้งก็ไปแล้ว แล้วพวกมึงยังมีหน้าอยู่ได้ยังไงว่าทำไมไม่ลาออกไป เพราะฉะนั้นพี่น้อง เลิกอ้างกฎหมาย คิดถึงความถูกต้อง ทำตามที่เห็นว่าถูก ไม่ใช่ทำตามกิเลสแล้วก็เอากฎหมายเป็นเครื่องมือ บิดเบือนอำนาจอยู่ตลอดเวลา ผมในฐานะเป็นนักกฎหมายผมเจ็บใจมันมาตลอด ศาลก็ตัดสินไม่รู้กี่คดีแล้ว นายกของระบอบทักษิณออกจากตำแหน่งสามคนแล้วจะให้ออกไปถึงสิบคนหรือไงว่าพอแล้วพอแล้ว พอแล้ว พอแล้วครับ ได้อำนาจมาแล้วใช้โดยไม่คำนึงถึงความถูกต้อง พอศาลรัฐธรรมนูญตัดสิน ก็เสือกไปถามว่าคุณมาจากเลือกตั้งเหรอ ไม่ใช่ พอเขาตัดสินว่าผิดครรลองไม่ถูกต้องไม่มีเหตุผล ก็บอกว่าเอากฎหมายให้อำนาจกู กฎหมายไม่เคยให้อำนาจเหี้ยมึงเข้าใจไหม ไม่เคย อันพี่น้อง จงยืนขึ้น วันสัตยาธิษฐาน คือวันที่เรายืนยันในเจตนาในความฝันในความมุ่งมั่น เราจะเอาความถูกต้องมาคู่กับอำนาจปกครองของบ้านเมืองให้ได้พอกันทีความเหี้ยจากหีบเลือกตั้งพอกันที เราไม่ปฏิเสธหีบเลือกตั้ง เราขอปฏิรูประบบผู้แทนทั้งหมด อย่าให้ ใช้อำนาจกันแบบนี้อีก เพราะฉะนั้น เดินมาถูกทางแล้ว คำพิพากษาของศาลก็ยืนยันแล้วว่าเราเดินถูกทาง สำหรับพี่น้องที่ไม่ใช่กปปส ผมมีคำพูดสั้นๆดังต่อไปนี้ ประเทศไปไหนไม่ได้ครับถ้าคาราคาซังอยู่ตรงนี้ อย่าปล่อยให้ระบอบทักษิณมาเป็นจระเข้ขวางคลอง เศรษฐกิจกำลังจะชิบหาย เด็กโง่ลงทุกวัน คอร์รัปชันรั่วไหลข้าวกำลังถูกลักลอบไปขายตลอดเวลา เพราะฉะนั้น ไม่มีเวลาที่จะมารออีกสองเดือนสามเดือน โดยรัฐบาลรักษาการ ซึ่งมาจากพวกเดียวกันคอกเดียวกัน ประเทศไม่ควรจะมีอนาคตที่ต้อยต่ำฝากไว้กับคนพวกนี้ กำนันสุเทพเรียกพวกนี้ว่าจระเข้ขวางคลอง คลองเขามีไว้เดินทาง กำลังจะไปทำบุญกำลังจะไปออกปากอ่าวเอาข้าวของไปขายสร้างบ้านสร้างเมือง ไอ้เข้ดันมาลอยตัว เอาหลัง มาตาก แดดสบายขวางคลองอยู่แล้วไปไหนก็ไม่ได้ ไล่มันไปได้แล้วครับ ไอ้ตัวนี้ พอแล้วครับ อย่าปล่อยให้มาขวางคลองมันอยู่เลย แล้วผมพูดตรงๆ พี่น้องคนไทยทั้งหลาย ไอ้ที่เห็นขวางคลองอยู่เนี่ยลองให้มันอ้าปากสิ มันจะมีลิ้น เพราะฉะนั้น จบอย่างนี้ครับ มันไม่ใช่ไอ้เข้ขวางคลอง เราต้องไม่ให้เหี้ยขวางคลองอีกต่อไปขอบคุณครับ
ไทยรวมกำลังตั้งมั่น